นั่งนี่
ทำไมอ่ะ
พี่ถามหน่อยได้ปะ
อืมไม่ได้
<laughs> ถ้าได้ยินคำว่าเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนึกถึงอะไร
ไฟอ่ะ
ฮะ นึกถึงไฟ
<laughs> อืม
งั้นลองฟังเพลงนี้ดู
เออน้ำเข้าอ่ะ
<coughs> อ่ะ
มันจะหยดตลอดเลย
อันนี้ทางขวาอันนี้ทางซ้าย
หยดตลอดเวลาแต่น้ำออกอ่ะพี่เอามันดันออก
หนูต้องใส่สองอันเลย
ใช่สองอันเลย
มันก็ใช้การปกติ
ใช่เหรอ
โอเค มา
ไผสิบ่อยากลืมความเศร้าซึมมือใดน้อสิลบมันจากชีวิตได้ ก็ได้แต่หวังว่าความเจ็บที่อังอุกอยู่ในใจ สิเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วดับไป บ่อยากเก็บเอาไว้เสียเวลาในตรงที่ยังจำทุกถ้อยคำที่บอกว่าหากจนวันตายหากเจอเท่าฟ้า ทิ้งกันให้มีน้ำตา ก็ได้แต่หวังว่าสิเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วดับไป
คุณพี่
<laughs> คุณพี่
คุณพี่ดูเพิ่งอกหักนะ
เอาละ
<laughs> คุณพี
เพิ่งอ่กหักเหรอ เป็นไง
เออเศร้านะพี่มันกินใจมากเลยอ่ะ
จริงเหรอที่แรกที่แรกนึกถึงไฟ
อืม
เกิดขึ้นตั้งอยู่แต่ไปนี่คิดถึงนึกถึงไฟ
ใช่
แล้วหลังจากได้ฟังเป็นไงบ้าง
ใจหนูสั่นมากเลยตอนเนี้ยหนูจะร้องไห้แล้วนะ
ทำไมอ่ะ อกหัก
พี่ใช่
เรื่องราวเป็นไงอกหัก
เฮ้ยอันนี้มันไม่เกี่ยว
เขาไปมีเขาไปมีคนใหม่เขาก็ทิ้งเราไปอะไรเงี้ยเหรอ
ไม่ไม่ไม่ ไม่หรอก
แต่แต่แต่ฟังเพลงรู้สึกว่ามันดึงอารมณ์ในช่วงนั้นกลับมา
ไม่ อืม นึกถึงเลยอ่ะอืม
เอาพูดหน่อยดิเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป
เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป
พูดชัดๆ
<laughs> เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป
เร็วๆนี้ครับผมเพลงใหม่พี่เพลงใหม่พี่ฝากด้วยขอบคุณครับขอบคุณครับ
เรื่องนี้ค่ะ
ก็ได้แต่หวังว่าความเจ็บที่อังอุกอยู่ในใจ สิเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วดับไป บ่อยากเก็บเอาไว้เสียเวลาในตรงที่ยังจำทุกถ้อยคำที่บอกว่าหากจนวันตายหากเจอเท่าฟ้า ทิ้งกันให้มีน้ำตา ก็ได้แต่หวังว่าสิเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วดับไป